រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជនរួមជាតិបាទនេះគឺជាទស្សនីយភាពបាទនៅទីក្រុងក្នុងខេត្តឧបលរាជធានីដែលស្ថិតនៅក្នុងឃុំឧបលរាជធានីក្រុងឧបលរាជធានីខេត្តឧបលរាជធានីប្រទេសថៃឡង់បាទនេះទេសភាពនៅពេលព្រឹកដែលខ្ញុំបានធ្វើដំណើរពីក្រុងសៀមរាបបាទមកក្រុងឧបលរាជធានីបាទដើម្បីបាទជូនភរិយាជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំមកពិនិត្យនៅជំងឺបាទដែលកំពុងតែមានការព្រួយបារម្ភដោយជំងឺនោះឈ្មោះថាជំងឺប្រមាត់បាទដែលយើងញ៉ាំអីទៅរាងពុលពុលញ៉ាំអត់បានអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលបាទនេះ stop មានបាទនេះគឺជាទស្សនីយភាពនៅពេលព្រឹកហើយម៉ោង7:40បាទគឺព្រះទិនកកំពុងតែរះចែងចាំងពន្លឺបាទឆ្លោះច្បាស់ស្អាតតែម្ដងបងប្អូនបាទឥឡូវខ្ញុំធ្វើដំណើរនិមន្តទៅដល់មន្ទីរពេទ្យបាទសព្វសិទ្ធរាជប្រសង់ប្រសង់បាទសព្វសិទ្ធរដ្ឋប្រសង់បាទបាទនេះគឺមានវិហារចិននៅក្នុងខេត្តឧបលរាជធានីនេះគឺក្រៅអំពីជនជាតិថៃដែលគោរពនៅពុទ្ធសាសនាភាគច្រើនហើយក្រៅពីសាសនាពុទ្ធហិនយានថេរវាទបាទគឺមានការគោរពដូចជាពុទ្ធបែបចិនបាទហើយនិងគ្រីស្ទៀនផងដែរបងប្អូនបាទសាសនាគ្រិស្តគ្រីស្ទៀនហើយនៅទីនេះគឺជាតំបន់មួយដ៏អស្ចារ្យដោយសារតែមានទន្លេមូលបាទទន្លេមូលហូរជាដៃទន្លេដ៏ធំមួយហូរចេញពីទន្លេមេគង្គបាទទន្លេមេគង្គបាទដូច្នេះហើយបងប្អូនបាទនេះទស្សនាណាហើយមកណាមនេះគឺជីវិតការរស់នៅរបស់ទីក្រុងនេះបាទគឺភាគច្រើនមិនថាប្រទេសថៃប្រទេសឡាវប្រទេសកម្ពុជាប្រទេសភូមាប្រទេសបាទវៀតណាមលក្ខណៈជាដើមនេះគឺតែងតែមានជីវិតការរស់នៅ មានទីប្រជុំជនធំធំនេះគឺភាគច្រើនគឺនៅជិតនឹងមាត់ស្ទឹងនិងមាត់ទន្លេបាទងាយស្រួលដើម្បីក្នុងការបាទប្រើប្រាស់នៅទឹកបាទបងប្អូនបាទនេះអូនេះមានលក់អលង្ការទៀតបាទមានលក់ពេជ្រទៀតបាទពេជ្រហើយខាងនេះគឺមានបាទកន្លែងបញ្ចាំបងប្អូននេះកន្លែងបញ្ចាំបាទរោងรับจำนำកន្លែងបញ្ចាំបាទថៃបងប្អូននេះបាទនេះពេលព្រឹកនេះបាទគេមានលក់គុយទាវបាទមានខៃកថាចោមួយចាប់កៅឡៅកៅឡានេះគឺទីក្រុងធំបាទនៅខេត្តឧបលរាជធានីនេះមានទីក្រុងគេធំสวัสดีขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปและอาจารย์ทุกคนเครือญาติไทยลาวเขมรนะครับ นี่ผมกำลังที่อัดรูปนี้คืออยู่ วัด แห่งหนึ่งนะครับอยู่ในเมืองอุบลราชธานีนะครับ นี่ก็คือวัดของพิกุลนะครับสวยงามนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ถ่ายรูป จากเมือง Ubonratchathaniประเทศไทยแลนด์นะครับ ฝาก ญาติพี่น้องในกัมพูชาเครือญาติไทยลาวเขมรที่ต่างจังหวัดหรือ วัดนะครับ ไปเคยเยี่ยมชมที่เมืองอุบลราชธานี เชิญ ไปที่ได้ในเมือง ราชธานีตามวิธีการต่างๆชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมือง อุบลราชธานีครับ สายมือนี่คือขอมีรูป ทาง พระมหากษัตริย์นะครับขอพระองค์ทรงเจริญ ตอนนี้คือไม่มีมูลนิธิ ปอเต็กตึง มูลนิธิ ร่วมกับมูลนิธิการกุศล Ubonratchathani จีตำเกาะ ก็ บอกครับนี่ แล้วก็ด้านนี้ครับมันก็มีวัดด้วยครับในวัด ประตูวัด สวยงามนะครับ อันนี้คือชีวิตความเป็นอยู่ของ ชาวอุบลราชธานีนะครับ โรงเรียนนะครับ โรงเรียน มันช่วงเช้าเนี่ยก็มีคนเยอะเลยครับ แล้วก็ต้อง ขับรถช้าๆ โดยการระมัดระวังที่สุดนะครับ เรามีนักเรียนมีเด็กมีผู้ใหญ่มีชาวบ้านมีผู้คน สัญจรจราจรเดินทาง ไปมานะครับ มันแคบเลยครับในตัวเมืองครับ จากนั้นก็ทุกท่านพี่น้อง เชิญชวนตามอัธยาศัยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่าน พี่น้องเครือญาติไทยเราเมนนะครับ แม่ล้างในเวียดนามใต้ ขอบคุณครับ ก็ขอ ได้สมหวังสมปรารถนานะครับและผมขอให้พรทุกท่านสี่ประการคืออายุวนะสุขภละอายุขอให้มีอายุยืนยาว วนะมีพิพนีสุขสุขกายสบายใจ พละพละมีพลังมีแรงขึ้น ทุกท่านพี่น้องออกจาก บ้านและก็เดินทางโดยความปลอดภัย ทางไปทางออกทางเข้าแล้วก็ ทำมาหากิน ร่ำรวยให้กระผมไก่เฮงร่ำรวยด้วยครับกระผมไก่เฮง เป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นอยู่ใน ตำบลนครนะครับเสียมเรียบนครวัด ถ้าทุกท่านมีประสงค์อยากไปเยี่ยมชมในเมือง เสียมเรียบมหานครนะครับท่านสามารถติดต่อกับผมไก่เฮงนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ +85512625117 ครับ Telegram 012625117 แล้วถ้าท่าน อยากไปชมในเมืองเสียมนะครับ มีมหาปราสาทนับสิบแห่งนะครับ มีปราสาทน่าเที่ยวชมใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน 6 วันก็ได้ครับ มีโอกาสก็เจอกันอยู่ที่เมืองเสียมเรียบที่นี้ก็ผมกำลังที่ บริยายอยู่ในเมืองอุบลราชธานีประเทศไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ เราจะที่ให้พรสี่ประการให้ทุกท่านแล้วก็กระผมก็อนุญาตถ่ายรูปต่อก่อนจะไปที่โรงพยาบาลนะครับ นี่คือเป็นวิว ทิวทัศน์ใน กลางเมือง ราชธานี ตรงนี้คือวัด ครับ นครนะครับ วัดมหาวนาราม วัดมหาวนารามใน กลางเมืองอุบลราชธานีแล้วก็ด้านนี้คือ สถานีตำรวจภูธรนะครับประจำอยู่ใน อุบลราชธานีด้วยนะครับ เป็นสวยงามมากครับ วิวอยู่ในตัว เมืองนะครับ อันนี้คือวิธีการในการจอดรถ ระหว่าง รถในตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับมีตั้งเป็นคิวเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วเลยครับทุกท่านนะครับ ก็ขอเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับอยู่ที่โรงพยาบาล สรรพสิทธิ์ ราชประสงค์นะครับ แล้วที่ในมือนี้คือมี รถปั่นจักรยานด้วย นะครับ ปั่นจักรยานนะครับ นะครับที่โรง พยาบาลในอุบลนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากนะครับ